ดี
ไม่ได้มีทุกวี่ทุกวัน แต่วันเลวๆ
ไม่ได้มี
ทุกวี่ทุกวัน
ประมาณว่ามันสลับกันไป Every day may not be new, but there is something good in every day. วันดี
ไม่ได้มีทุกวี่ทุกวัน แต่วันเลวๆไม่ได้มีทุกวี่ทุกวัน
ๆ ประมาณว่ามันสลับกันไป ดี
ไม่ได้มีทุกวี่ทุกวัน แต่วันเลวๆไม่ได้มีทุกวี่ทุกวัน
ประมาณว่ามันสลับกันไป Every day may not be new, but there is something good in every day.
ไม่ได้มีทุกวี่ทุกวัน แต่วันเลวๆไม่ได้มีทุกวี่ทุกวัน
ประมาณว่ามันสลับกันไป Every day may not be new, but there is something good in every day. วันดี
ไม่ได้มีทุกวี่ทุกวัน แต่วันเลวๆไม่ได้มีทุกวี่ทุกวัน
ๆ ประมาณว่ามันสลับกันไป ดี
ไม่ได้มีทุกวี่ทุกวัน แต่วันเลวๆไม่ได้มีทุกวี่ทุกวัน
ประมาณว่ามันสลับกันไป Every day may not be new, but there is something good in every day.
ไม่ได้มีทุกวี่ทุกวัน แต่วันเลวๆไม่ได้มีทุกวี่ทุกวัน
ประมาณว่ามันสลับกันไป Every day may not be new, but there is something good in every day.
ไม่ได้มีทุกวี่ทุกวัน แต่วันเลวๆไม่ได้มีทุกวี่ทุกวัน
ประมาณว่ามันสลับกันไป Every day may not be new, but there is something good in every day. วันดี
ไม่ได้มีทุกวี่ทุกวัน แต่วันเลวๆไม่ได้มีทุกวี่ทุกวัน
ๆ ประมาณว่ามันสลับกันไป
ไม่ได้มีทุกวี่ทุกวัน แต่วันเลวๆไม่ได้มีทุกวี่ทุกวัน
ประมาณว่ามันสลับกันไป Every day may not be new, but there is something good in every day.